ศึกษาศาสนา ต้องศึกษาเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็มาเปรียบให้ฟัง ถ้าไม่เปรียบ ก็ไม่เข้าใจแล้วมีหลักฐาน เหมือนกับต้นไม้แล้วปลูก ต้นแล้ว จึงค่อย งอกงามขึ้นให้เกิดผล ศาสนาก็ ศึกษาเบื้องต้น ปลูกให้มัน ศรัทธาเราเชื่อมั่น แล้วจึงค่อยปฏิบัติ มันเป็นเรื่องเป็นราวไป ว่าเป็นเรื่องไปได้ก่อน ศรัทธาความเชื่อมั่นเป็นของสำคัญ จะทำอะไรได้หมดเมื่อศรัทธาเกิดขึ้นแล้ว ทำดีก็ได้ทำชั่วก็ได้ <coughs> เรื่องศาสนามันต้องปลูกภาษาศรัทธา ลงให้ตั้งมั่น ไม่ใช่จะสักแต่ว่า ปฏิบัติไปเฉยๆ ตัวศรัทธาตัวนั้นเป็นของสำคัญ ท่านเรียกว่าศรัทธาพละมันมีกำลัง เรายังค่อย ปฏิบัติได้ ปฏิบัติช้า เร็วอยู่ที่ตรงศรัทธานั้น ศรัทธาแก่กล้าก็ปฏิบัติได้เร็ว ศรัทธาไม่แก่กล้าก็ช้าอยู่นั่นแหละ ทำก็สักแต่ว่าทำ ไม่ตั้งใจจริงๆอย่างจัง ศาสนา การนับถือศาสนาพร้อมโดยกายวาจาใจ ศรัทธาตั้งมั่นลง แน่วแน่แล้ว จึงเป็นไป ถ้าศรัทธา ความเชื่อมั่น ในทาน การให้ ผู้ที่ให้ทานนั้น จิตใจมุ่งมั่น เชื่อความจริง เชื่อจริงใจนะ คำสอนพระพุทธเจ้า ปรากฏเหมือนกันกับว่า จะเห็นชั้นฟ้าสวรรค์ในวันพรุ่งนี้หรือ โน่นได้มันยังก็เกิด ปีติยินดี เมื่อทำลงไปแล้วอิ่มอกเย็นใจเพิ่มปีติ โอมนัส จนคนความสยองเกล้า ก็ปีติกันจริงๆอย่างจัง เมื่อการรักษาศีลก็เช่นเดียวกัน เมื่อมีความเชื่อมั่น ในข้อใดข้อหนึ่งซึ่งเรางดเว้นได้ เช่นเราเคยฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดไม่ใช้การกาของสวัสดิ์ดื่มสุราไม่ได้ เรางดเว้นได้ข้อใด ชื่นใจดีใจ เกิดปลื้มปีติ เห็นว่าศีลนั้น เป็นของมีคุณค่า สามารถจะให้สำเร็จมรรคผลนิพพานได้ ความเชื่อมั่นในใจอย่างนี้ มีอยู่ในใจของบุคคลได้แล้ว เพราะนั่นแหละ จะทำต่อได้ ศีลห้าและศีลแปด ศีล10ศีล227ก็เหมือนกัน มีศรัทธาแก่กล้าแล้ว ย่อมสำเร็จประโยชน์ ท่านพูดไว้ว่าสีเลนะสุคติยันติ ศีลเป็นเหตุให้เกิดสุคติ สีเลนะโภคสัมปทา ได้โภคสมบัติเพราะศรัทธาก็เพราะศีล สีเลนิพุติยันติไปถึงพระนิพพานโดยทุกใดก็เพราะศีล ก็ได้เพราะศีลจริง ถ้าได้อย่างนั้นได้เพราะศีลจริงๆ ไปสุคติได้จริง ได้โภคสมบัติได้จริง ได้เกิดโภคได้เกิดในมนุษย์ก็ได้โภคสมบัติไปเกิดชั้นฟ้าสวรรค์ก็ได้ทิพยสมบัติ ถึงพระนิพพานได้จริงเชื่อมั่นในศีลของตน คน ที่เชื่อมั่นในศีลเช่นนี้ ไม่มีวันที่จะ ลุล่วงไม่มีวันที่จะ ละเมิดข้อศีลนั้นๆได้ เมื่อเชื่อมาในศีลของตนแล้ว จิตใจก็แน่วแน่ เป็นสมาธิตั้งมั่น ถึงซึ่งเอกคตาจิตเอกคตาลม ต่อเรื่อง เนื่องที่จะ ให้เกิดปัญญา ผลของ สมาธิตั้งหาก ปัญญาเกิดโดยที่ไม่รู้ตัว ถ้ามีศีลแล้วปัญญาเกิดให้มีศีลสมาธิแล้วปัญญาเกิดโดยไม่รู้ตัว ความที่ งดเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในชาติจามซึ่งตนได้เคยทำมาแต่ก่อน งดเว้นได้นั่นแหละตัวปัญญา ความสามารถของตนสามารถที่จะ งดเว้นได้ปัญญาสูงสุดทีเดียว ทำไมจึง ว่าปัญญาสูงสุดเพราะความเชื่อมั่น จริงจังใน ใจของตนเห็นชัดแจ้งแล้ว จึงค่อยละเว้นโดยเด็ดขาด จะไม่ใช่ปัญญายังไงนะ ปัญญาเมื่อเกิดโดยไม่รู้ตัว ส่วนปัญญาที่จะสูงสุดขึ้นไปเรียกว่าปัญญาพัฒนาไว้ต่างหากอันนั้น อย่าไปทะเยอทะยานดิ้นรนเลย หากขอให้ได้ปัญญานี้เสียก่อน เขาปลูกข้าวปลูก คนปลูกต้นไม้ อะไรต่างๆก็ตามเถอะ ต้นมันแก่มันยังค่อยเกิด ลูกเกิดผล มันไม่แก่มันจะเกิดได้ยังไงไปชักออกมันก็ตายซ้ำมันไม่เกิดหรอก มันแก่แล้วไม่ต้องเรียกมัน มันได้มันแก่ควรกำหนดมันได้ไม่ต้องเรียก มันเกิดขึ้นมาเองถึงมันออกลูกแล้วก็ตามเถอะ ต้องการจะให้แก่เร็วนัก แล้วไปเผาเอาเผาไฟเอา มันก็เหี่ยวแห้งทิ้งหมดเลย ปัญญานี่มันปัญญาค่อยไป โดยไม่รู้ตัวค่อยแก่กล้าไปโดยไม่รู้ตัว ก็อย่าง ผลไม้ที่มันติดอยู่กับต้นมันน่ะมันออกมาแล้ว มันใครไปทำให้มันแก่ แก่วันแก่คืนแก่เดือนแก่ปีไปนะใครไปทำ มันค่อยแก่ไปโดยลำดับลำดับ ไม่มีใครไป บังคับให้มันแก่ ขอจะรักษาต้นไว้ไม่ให้ตายก็แล้ว คือสมาธิ ต้นของปัญญานั่นคือสมาธิ แน่วแน่อยู่ ไม่ให้หวั่นไหว อันนั้นเรียกว่าต้นปัญญา ลูกไม้ผลไม้ที่มันเกิดมานั้น เกิดมาโดยลำดับ มัน ออกมดออกดอก ออกมดจากดอกก็เป็นลูก อย่างมะนาวที่ มันส้มโอนี่แหละ มันลูกมันก็ ฝาดเฟื่อน ขม มันฝาดเฟื่อน มันเปลี่ยนไปโดยลำดับกระทั่ง มันกระทั่งมันเปรี้ยวมันหวาน ยังไม่มีใครเอา รสมันนั้นไปให้มันหรอก มันเปลี่ยนไปของมันเอง ถ้าต้นมันไม่ตายถ้ามันไม่รู้จักต้นมันก็ค่อยแก่ไปโดยลำดับ แต่ผลที่สุดก็หวาน คนที่ต้องการอยากให้เกิดปัญญาอุบาย มันเหมือนกันกับไปดึงเอาต้นมันไปดึงจากต้นหรือไปดึงขั้วมันออกจากต้นมัน ให้มันสุกให้มันสุกอยากให้มัน แก่เร็ว มันเข้าอยู่ในนาก็เหมือนกันนะเพราะมันออกมาแล้วออกดอกออกรวงอ่ะ ไปดึงออกให้มันยาวยืดยาวไป เพื่อต้องการให้มันแก่เร็ว ก็ตายซ้ำคนที่อยากได้ปัญญาเร็วนะ ก็อย่างนั้นเหมือนกัน อันนี้ยิ่งร้ายกว่านั้นอีกกว่าเขากว่าต้นไม้นั่นอีก คนอยากได้ปัญญา หาแต่ปัญญาไม่ได้หาต้น เลอะเหลวไหลหมด อะไรเป็นอะไรก็ไม่ทราบ อันนี้เรียกอุปมาเปรียบเทียบ การปฏิบัติศาสนา คือศรัทธา ให้ตั้งมั่นไปก่อน จะอธิบายเราจะทำทานรักษาศีล จะอบรมสมาธิภาวนาก่อนเชื่อมั่นในอุบายของตน แน่วแน่เต็มที่แล้ว นั่นตั้งผลตั้งต้นเบื้องต้น คราวนี้อธิบายต่อ ท่านอธิบายเรื่องศีลเป็นต้น สมาธิเป็นลำ ถ้าศีลไม่มีเสร็จแล้วคือต้นไม่เกิด ต้นไม่เกิดมันก็จะมีต้นมันก็จะมีลำอะไร ต้นปลูกของขี้ดินให้ก่อนดีปลูกของดินให้มันจะค่อยงอกงามขึ้นมานี่ ศีลให้ตั้งมั่นลงไปก่อน สมาธิยังค่อย เหมือนกับต้นลำของมัน ปัญญายังค่อยออกดอกออกผล อันนี้เรียกศาสนาการปฏิบัติต้องไปตามเป็นขั้นเป็นตอน เราทำสมาธิไม่ได้ ก็ให้พอใจ อยู่ในศีลให้ก่อน ยินดีพอใจในศีลของตน เมื่อศีลบริสุทธิ์แล้ว อย่าอธิบายให้ฟังแน่วแน่ลงในใจ ตั้งมั่นเชื่อมั่นลงในใจ ศีลมีบริสุทธิ์แล้วสมาธิมันจะเกิดในที่นั้น สมาธิเกิดจากศีลนั่นไม่ได้เกิดจากไหน เชื่อมั่นในศีลของตน ศีลเป็นของบริสุทธิ์หมดจดทุกอย่างทุกข้อทุกประการ นั่นแหละสมาธิเกิดขึ้นเอง ไม่ต้องคิดถึงเรื่องสมาธิมันเป็นศีลแล้ว เมื่อสมาธิแน่วแน่เต็มที่แล้ว อันนั้นแหละเป็นอุบาย ให้เกิดปัญญา ก็อย่างอธิบายให้ฟังมาแล้ว ที่จะรักษาศีลบริสุทธิ์ก็เพราะมีปัญญา มันกลับกันไปกันมาอย่างนี้ เรื่องพุทธศาสนาท่านพูดก็เป็นเรื่องสับสน ไม่ทราบว่าต้นอยู่ไหนปลายอยู่ไหนกลางอยู่ไหน มันเลยเป็นอันเดียวกัน แต่เมื่อฟังก็ฟังยาก ศีล สมาธิปัญญา การพูดทั้งเรื่องศีลคือเกิดปัญญาซะก่อน จึงค่อยมีศีล ในมันสับสนก็อย่างนี้ อันนี้ศีลเป็นต้น ในการที่ปฏิบัติศาสนาเรียกปฏิบัติศีลที่ก่อนมาเป็นต้น เป็นต้นของศาสนา คราวนี้ต้นเนี่ยมันอยู่ที่ไหนอ่ะ พูดกันมาเข้ามาถึงตัวของเรา ต้นคือเกิดจากตัวของเรา ศีลไม่เกิดจากตัวของเรา คราวนี้ครับพูดทั้งเรื่องศีลคือตัวของเราก็จริงเนี่ย ต้องพูดถึงเรื่องใจ ศีลตั้งแต่กายวาจา มันต้องพูดถึงเรื่องใจที่ยังค่อยมีศีล คนตายไม่ใช่มันมีศีลอะไร คนตายไม่มีศีลหรอก มันต้องมีใจใช่ป่ะนะค่อยมีศีล ไหนพูดเข้าถึงใจอย่างนี้ เหตุนั้นจึงพูดเบื้องต้น ที่เรียกศาสนานะคือพูดถึงใจไป เรื่องศีล ต้องพูดถึงเรื่องใจ มีใจแล้วค่อยมีศีล คนตายแล้วไม่มีใจไม่มีศีลหรอก ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารคือตัวใจนั่นแหละเป็นเหตุ ยังให้บังคับให้กายทำฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดมิจฉาจารกล่าวของมุสาวาทดื่มสุราวิไร ใจไม่มีแล้วก็หมดเรื่องใจไม่เป็นคนบังคับ แต่ท่านมาพูดถึงเรื่องศีลคือกายวาจา คือแสดงมาภายนอก ด้วยกายและวาจาเท่านั้นแสดงออกมา เหตุนั้นพระพุทธเจ้ายังสอนให้รักษากายวาจา เอาใจเป็นรักษาเอาใจเป็นผู้ไปรักษากายวาจา จึงเรียกว่าศีล การเมื่อรักษากายวาจาได้แล้ว เรียกว่ารักษาศีล เห็นกายวาจาของเราปกติกายวาจาใจเรางดเว้นจากความชั่วทุจริต ไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้น กายนี้เป็นเครื่องแสดงให้คนทั้งหลายในโลกปรากฏ ให้คนทั่วไปปรากฏ คนที่ไม่รักษาศีล จะรักษาศีลให้เกิดหรือรักษาแต่ปัญญา ไม่ได้เด็ดขาด พระพุทธเจ้าท่านสอนแล้ว บางคนนั้นรักษาแต่ปัญญา สมาธิก็ไม่ต้องรักษาเอาปัญญาเกิดทีเดียวปัญญาได้ปัญญาคิดนึกเอา ไม่ใช่ปัญญารู้แจ้งเห็นจริงปัญญานั้นไม่ใช่ของจริง ปัญญาเลอะเหลวดอกของมัน ปัญญาผู้ที่เจ้าท่านสอนว่าให้มีศีล รักษากายวาจาบริสุทธิ์หมดจดแล้วให้เข้าถึงสมาธิ จิตว่างเสมอ จิตปล่อยวางว่างหมดสิ่งทุกอย่างอะไรมาปรากฏมันก็เกิดปัญญาขึ้นมาดิ ถ้ามันว่างแล้วมันเกิดปัญญาอะไรอันนั้นจะเป็นของบริสุทธิ์หมดจด นั่นยังเรียกว่าปัญญาแท้ คน ที่ไม่ ฝึกหัดปฏิบัติไม่เป็นก็เลย เข้าใจว่าปัญญาเป็นของดีเด่น เอาแต่ปัญญาเดียวก็พอ เลอะเหลวครับพวกนั้น แท้ที่จริงคือตนไม่สามารถจะรักษาศีลได้นั่นเอง รักษาสมาธิก็ไม่ได้ ยังเอาแต่ปัญญาคือปัญญาความรู้มาจากตำรับตำราอะไรต่างๆพูดคุย โม้ไปทั่วทุกอย่างได้หมด นั่นเรียกว่าปัญญามีราคา อันนี้มันสับสนกันนะพูดไป เมื่อรักษาศีลแล้ว ให้เกิดสมาธิ แล้วยังค่อยเกิดปัญญาท่านว่านะ คราวนี้ปัญญามาเกิด ก่อนศีล มันกลับมาอย่างนี้ ยังค่อยไปรักษาศีลแล้วยังค่อย ไปละความ คิดผิดถูกด้วยประการต่างๆดีชั่วด้วยประการต่างๆอันนั้นก็ตัว ปรุงแต่งคิดนึกสงสัยสารพัดทุกอย่างนั้นกับตัวปัญญา ละกันได้ เรียกว่าปัญญา ละไม่ได้ก็ไม่มีปัญญาเลย คิดนึกสงสัยสารพัดปรุงแต่งไปทุกการ จิตหยุดไม่ได้จะเรียกว่าปัญญาได้ไง มันต้องหยุดลงมาถึงต้องลงสมาธิ ให้ลงเป็นสมาธิซะก่อน นั่นค่อย คิดถึงค่อยปรุงค่อยแต่งคิดนึกปรุงแต่งแล้วก็ต้องลงมาเป็นสมาธิ จึงจะเรียกว่าปัญญาไม่มีปัญญาไม่มีปัญญาสมาธิ ก็จะเรียกว่าปัญญาได้ยังไง ในผลที่สุด เมื่อ ที่แรกก็พูดถึงเรื่องศีล สมาธิเรื่องพระเกิดปัญญา ศีลก็ต้องมีปัญญาเป็นพื้นสมาธิก็ต้องมีปัญญาเป็นพื้น ในผลที่สุดกับตัวปัญญาเองก็ต้อง ยังเหลืออันเดียวแต่ตัวปัญญาเข้าถึงใจไปก่อน ใจเป็นคนให้เกิดปัญญาสติควบคุม ใจให้อยู่กับสมาธิเราเรียกว่าปัญญา มันซับซ้อนกันอย่างนี้ฟังยากหน่อย ขอให้เข้าใจตื้นๆเสียว่า ศีลนั่นแหละรักษา บริสุทธิ์หมดจดเสียก่อนจึงค่อยจะเกิดสมาธิ สมาธิเกิดขึ้นมาแล้วปัญญาไม่ต้องเรียกมันเกิดขึ้นมาเอง มันต้องเข้าใจอย่างนี้ปฏิบัติศาสนามันต้องเป็นอย่างนี้ตามลำดับขั้นภูมิอย่างนี้ แต่ว่าการที่ขั้นภูมิมันเรียกว่า จะได้ขั้นไหนภูมิไหนนั้น ที่เรียกว่าโสดาสิทาคานาคานั้นไม่ต้องพูดขั้นอย่างนั้น ขั้นในที่ว่าปฏิบัตินี้ต่างหาก อันส่วนนั้นน่ะ มันเป็นเองมันหรอก มันเกิดขึ้นแล้วมันยังเป็นเองทั้งหมด นี่อธิบายทั้งเรื่อง วิธีปฏิบัติพุทธศาสนา ก็สมควรโดยกาลเวลา กาลเลย อิชิตังปฏิตังสุหังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะสวยถามณีโชติรโสยถา สัพพิติโยยสันตุสัพพโลโควินาศตุมาเตภวตันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังสา อธิบายธรรมะ ถ้าหาก ไม่ได้ทำสมาธิ มันก็ไม่เข้าใจ อธิบายไปเท่าไรเท่าไรก็ไม่เข้าใจ ต้องหัดสมาธิให้เป็นเสียก่อน พุทธศาสนามันแปลกอยู่ตรงนี้แหละ อธิบายไปเท่าไรเท่าไรก็ไม่เข้าใจ เข้าใจแต่มันไม่ซึ้ง ท่านเรียกว่าปัจจตังเหตุเฉพาะส่วนตัว เตทิตโพโยหิวินยูชน จึงจะรู้จักเฉพาะส่วนตัว เห็นเฉพาะตนเอง ไม่มีใคร ให้เห็นได้การที่เห็นในตนเองนั้นนะ เรียกว่า ปัจจตัง เป็นวิญญูชนยังค่อยเห็น วิญญูชนคืออะไรคือผู้ไหน ผู้เป็นยังไงวิญญูชนคือผู้ทำสมาธิให้เป็น จึงเรียกว่าวิญญูชน ความรู้ความเรียนต่างๆไม่ใช่วิญญู เป็นผู้รู้เรียนรู้ ไม่ใช่วิญญู รู้คำที่ว่ารู้นั่น มันแต่รู้เฉยๆนี่แหละ เหมือนกับสิ่งทั้งหลายทั้งปวงว่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยรู้ไปเห็นหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันไม่ชัดในใจ วิญญูชนนั้นจะชัดในใจ ฉะนั้นจำเป็นที่สุดที่จะต้องรักษาสมาธินี้ไว้ให้มาก เราอยากจะรู้เร็วเห็นเร็ว นั่นยังไม่เป็นวิญญูชน เราหัดสมาธิให้แน่วแน่ ตั้งมั่นอยู่ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างอดีตอนาคต อยู่ในปัจจุบัน มันหากจะเกิดความรู้ขึ้นมาในที่นั้น รู้หรือไม่รู้ก็ตาม แต่มันหากจะรู้ขึ้นมาในที่นั้น ถ้าได้อยากรู้ไม่รู้ นั่นวิญญูชนต้องเป็นอย่างนั้น ฉะนั้นสมาธิจึงต้องหัดกันอย่างจริงๆอย่างจัง หัดสมาธิก็คือหัด กำหนดสติรักษาจิตของตนไว้ให้มั่นคง นี่แหละตอนหัดสมาธิ คือตั้งสติ ผู้ระลึกได้นั่น ผู้ระลึกผู้รู้ตัวอยู่นั่น รักษาใจ รักษาจิตผู้คิดผู้นึก นั่น ให้อยู่ในอำนาจของตนได้ ทำลองดูว่า เดี๋ยวนี้เราอยู่ไหมอยู่ในอำนาจของเราไหม มันจะอยู่ได้วันหนึ่งวันหนึ่งมีสักกี่มากน้อยที่อยู่ในอำนาจของตน ทั้งที่ไม่อยู่ในอำนาจตนนั้นมากมายเหลือเกิน24 ชั่วโมงนั้นหมดทั้ง24 ชั่วโมงเลย อันที่มันจะอยู่ในอำนาจของเรานั้นนิดเดียวชั่ว5 นาที10 นาทีก็ไม่ได้ มันจะเป็นวิญโญชนได้ยังไง ถ้ามันได้อย่างนั้น มีจิตรักษาจิตไม่ได้ มันก็จะมีประโยชน์อะไร จิตนั่นบังคับเราให้ หมุนไปรอบด้าน ไม่ให้นิ่งแน่วอยู่ เป็นตัวของตนเลย มันจะมีประโยชน์อะไร ตั้งแต่เกิด จนแก่จนเฒ่าจนตาย ไม่เคยเห็นจิตเลยสักทีก็มีบางคน <coughs> จิตมันเป็นอาการยังไง ใจมันเป็นอาการยังไงไม่รู้เรื่องเลย จะพูดให้ฟังในที่นี้ว่าจิตคือผู้คิด ใจคือผู้รู้สึก ถ้าหากว่า มันนิ่งแน่วมีความรู้สึกอยู่ มันนั้นมาเข้าถึงใจ ถ้าคิดนึกสงสัยไม่มีหยุดมีหย่อน หรือมันหยุดก็ตามเถอะ มันคิดอยู่นั่นน่ะ ปรุงแต่งนั้นนี่อะไรต่างๆอันนั้นเรียกว่าจิต อย่างนี้เราฝึกหัดก็ฝึกหัดตรงนี้ฝึกหัดจิตนี่แหละใจไม่ต้องฝึกหัดมันหรอก การฝึกหัดจิตแล้วมันเข้าถึงใจเอง ใจมันเป็นมีแต่เพียงความรู้สึกเฉยๆ คือเรา ทดลองดูก็ได้อย่างว่าเรากั้นลมหายใจ อันลมหายใจหายใจนั้น มันเป็นใจ มันเป็นจริงแท้ กั้นลมหายใจนี่คำว่าใจนั้นคือมันเฉยๆไม่เป็นดีมีชั่วมีอย่างนี้อะไร ไม่มีบุญมีบาปไม่มี คิดนึกอะไรต่างๆแต่ความรู้สึกมันมีอยู่ กั้นลมหายใจมันเถอะ นิ่งแน่วทีเดียว นั่นอาการนิ่งแน่วนะ จะมีความรู้สึกอยู่แล้ว ไม่ใช่ไม่รู้สึก แต่มันคิด ตรงนั้นเรียกว่าใจ เราฝึกจิตนี่แหละผู้คิดผู้นึกนี่แหละตั้งสติกำหนด ตามรู้อยู่ มันคิดอะไรมันนึกอะไรมันปรุงมันแต่งอะไรสงสัยอะไรก็รู้ตัวมันอยู่ พอมัน เป็นสมาธิมันจะเข้าถึงใจ มันเป็นเองหรอกใจนะแต่งไม่ได้ นั่นแหละมันยากตรงแต่งไม่ได้นะ